บาดนี้สิเป็นองค์หญิงมาแก้ความฝันครับพี่น้อง
เร็วมาบัดนี้แม่เอ๋ย แม่
นะครับข้างหน้าจะเป็นเฮ็ดเป็นดอกไม้
ละมอนนภาอุลากลุ่มมันห่อนแห่งปั่นไฟลุมเกิดสวงเอาบ่เบาสวง ในจิตใจแสนเป็นห่วงย่านแต่เมียขอลาย
มันปัดเหลืองว่าปัดแดงปัดข้างหน้า
พาย พุ่นได้คุณ คือ สองวันขึ้นฝันตอนเนื่องมีเรื่องมาปรากฏ ในพระไทยแสนลันทดเกิดบุญ
กำลังแก้ความฝัน
วายความ โก
แม่นครับ
ละมาสู่ภูมิที่เดินอย่างการเดินทางมีอย่างแน่ เฮาคิดไปหลายแง่ ย่านหมูเสือน้อหมูสาง มันล่ามา คา แม่นไหลกินโอ้ยเด้นอ โอ้ โอ้โอ้
จะเป็นแสบ
โอ้ โอ้ โอ้ยเด้ ละนา
อืม เมืองกาฬสินธุ์
น้องพี่เอ๋ยพี่ได้นอนฝันหลายสองวันขึ้นหากติดต่อ
อันนี้ทีมหาพระธิดาครับ
ตื่นขึ้นมายังคิดพอความฝันหลายอยู่บ่เศร้า
เสด็จพี่อุไรวันฝันว่าจังใดเพคะเสด็จพี่เว้าให้พวกน้องๆฟังแหน่เสด็จพี่
น้องพี่เอ๋ยฝันว่าใช่ทั้งหาผ้ากันแลนดอกหนีตายภายในดงหมูเสือกะตามลาขึ้นสองมาฝันว่ามีผีลายผ้ากันหลัดดันพ่อเดินผ่านกระถือขาตายข้างเป็นบ่อเหลือพี่ฝันแบบนี้ พี่น่ะคิดเป็นห่วงพวกพี่สุริยนต์พร้อมกับน้องๆย่านแต่มีเรื่องลายสนิน้องลาพวกน้องคิดว่าจังได
ตลกแก่ความฝันเลยของหนา เออ ผู้ยิ่งสองตอนที่สองสามมั้งมีตอนน้องออกมา
ละพี่
ผู้ยิ่งต้องกินอย่างเดียว
เอ๋ยพี
เนี่ยฝันผู้ใต้กับกิน่ด้วยกัน
อย่าตีตนไปก่อนไทยโบราณเพิ่
ผมออกเดินทาง
นก็ยังไข อย่าไปห้อนอยู่กับที่ ฝันลายกลายเป็นดี เพิ่นทำนายว่าไว้ผ้าไทยเจ้าอย่าคุณ
อันนี้หาพระธิดาครับนางเอกเล็กกำลังรำ
เคือง ฝันสองคืนต่อเนื่องน้องนี่ว่าบ่เสียหาย เฮา นอนหลายกับฝันหลายให้ลายเหลือง อย่ามากุม
นอนหลายกันหลายจะเราอมเยียงคือจังหลายเนาะ
และขอให้ความดีคุ้มกลับคืนมาอย่าสา อยู่ ลาคันแม่ลาขาดเป็นคู่ ของสินี้บ่พ้น ขั้นตัวละเจ้า อย่าคิดนำ โอ้ย เด้คำ โอ้ยลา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  ผู้ใดเว้า
คันว่าฝันร้ายมันกลายเป็นดีเป็นแนวพาคิดไปหลายซื่อๆแหละเพคะเสด็จพี่
แม่นบ่น้องหลา
แม่นล่ะเพคะ
ช่วงนี้ได้ลั่นอยู่บ่
คนเฮามีใจมันนำกันทำให้ห่วงบ่มีสิ่งสิมาขวาง
นางเอกข้าว
รักมีอานุภาพล้นคนใดเราจังสิคือ คนเฮาฮักจากกันเพียงหนึ่งมือคือไก่ห่างเป็นแรมเดือน เนานอนเฮือนแต่ชิงกาย แต่ว่าใจ อยู่นำเจ้า และตกลงเอาบ่ยอมห่างวอนเจ้าที่ให้นำทาง
แก้ว
คอยนำกลุ่มดอกน้ำซอย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าได้ปล่อย ทั้งปูตาอาหักบ้าน โลกวานเบาให้เหลื่อมเงา ละทรณีแม่เจ้าลูกวอนว่าบนบาน ทั้งผ้าหวานสีน้ำแยง แต่งมานอเตรียมทอง และขอให้จอมใจเจ้า คนโลกหักให้น้ำเอาคาถาใดโดยง่าย ลูกบอกขอยังละอาย ขอแต่เพียงเท่านี้ มีบุญ อยู่ สีส่งทานหวานเล่งลางโอ้ ย โอ้ยนั่นละนะ นั่นละนะ
ครับผมพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศการซ้อมครับผม เดี๋ยวผมสิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องฝากกดติดตามทางช่องด้วยเด้อ
พวกเฮามาไปสวดมนต์
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันครับผม ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะครับ
ทั้งหา